You go. Okay.
โอเค you can go first. ทุกคนตอนนี้ข่อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งก็กินข้าวแลงเสร็จแล้วนะคะ อ่าเราเฮ็ดอ่าปลาซีนนะคะ ใส่มันฝรั่งแต่ว่าข่อยก็บ่ได้ถ่ายคลิปหรอกค่ะทุกคน นั่นแหละ แล้วข่อยก็ทำน้ำอันนี้คือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็อ่าใส่อ่าอ่าบักนัดนำนะคะอ่าก็จะมีรสเปรี้ยวแหน่บักนัดบ่ค่อยหวานปานใดนะคะ แล้วข่อยก็ใส่บักนาวน้ำนะคะทุกคน เพราะว่ามี เอฟ ซี บอกว่าอ่าอย่ากินหวานคักหลายหาแนวเปรี้ยวๆใส่แหน่ข่อยก็เลยอ่าเอาน้ำบักนาวใส่นะคะ ก็ก็แซ่บคือเก่าค่ะทุกคนมันก็จะออกรสเปรี้ยวนำนะคะ นั่นแหละเพราะว่าอ่ารสหวานของแอปเปิลขององุ่นองุ่นขาวนะมันหวานค่ะทุกคนหวานหวานนั่นแหละแล้วก็หมากอ่าอ่าบรีบรีรูทนะคะข่อยเอิ้นผิดก็เอิ้นแต่บีทรู <laughs> บีทรูบีทรูทนะคะ เอฟ ซี เขียนบอกนั่นแหละค่ะว่าอ่าบ่แม่นบีทรูบีทรูทว่าซั่นนั่นล่ะค่ะมื้อนี้ก็จะมีรสรสเปรี้ยวนำนะคะทุกคนแซ่บอีกอีกอย่างหนึ่งแซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ค่ะเรามาคุยต่อจากคลิปที่แล้วนะคะอ่าคลิปที่แล้วที่ข่อยขึ้นหัวข้ออ่าที่มี เอฟ ซี ถามว่าอ่าผิดกันบ่อยถ้ามีลูกนะคงจะลูกดกหนาดูจั่งซี้นะคะทุกคน <laughs> นั่นแหละอ่าข่อยก็เลยว่าจะมาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะอ่าว่าข่อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะเป็นตามีลูกดกบ่ <laughs> นะคะอ่าแต่ว่าที่ข่อยเว้านี่ข่อยบ่รู้ว่าคนจะเชื่อข่อยบ่นะคะ แต่ว่าข่อยเว้าความจริงนะคะทุกคน อ่าข่อยน่ะอายุสี่สิบห้าปีข่อยหมดประจำเดือนนะคะทุกคนอ่าพศสองพันอ่าพศสิบหกนั่นนะคะสองพันสิบหกนะคะทุกคนเดือนกรกฎานะคะข่อยมาอยู่ประเทศสวีเดนแล้วนะคะ ตอนนั้นนะข่อยไปอ่ารับจ้างเก็บหมากอ่าสตรอเบอรี่พู้นนะอยู่อยู่ห่างไกลจากจากบ้านนี่ก็แปดสิบเก้าสิบกิโลพุ่นนะคะทุกคนเกือบร้อยกิโลเมตรพุ่นแหละนะคะ ในช่วงนั้นข่อยก็อ่าเป็นอ่าแบบว่าหมดประจำเดือนแล้วก็อ่าเป็นวัยท้องวัยหมดประจำเดือน ทุกคนที่เป็นอ่าผู้หญิงก็คงจะเข้าใจนะคะว่าเป็นแบบใดนะคะ นั่นแหละตั้งแต่ อ่าตั้งแต่ข่อยหมดประจำเดือนมา ข่อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งก็อยู่นำกันเหมือนเพื่อนนะคะทุกคน แต่ว่านอนเตียงเดียวกันอยู่นะคะ <laughs> แล้วแต่ว่าแห่งหยุดการอ่าเป็นผัวเมียกันทางอ่าปฏิบัติทางพฤตินัยตั้งแต่ช่วงที่ข่อยเบิดประจำเดือนนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่แต่อ่าท่านผู้ชมจะเชื่อหรือบ่เชื่อนะคะ แต่ข่อยขอบอกว่า ข่อยเว้าความจริงนะคะทุกคน นี่แหละเป็นหยังข่อยจั่งค่อยบ่อยากเว้าเรื่องแบบนี้ เพราะว่าข่อยคิดว่าคนจะบ่เชื่อข่อยนะคะ นั่นล่ะค่ะ นี่ก็คือเอเหตุผลหนึ่งที่ข่อยขึ้นมาหาพ่อใหญ่นะคะทุกคน เพราะว่าการที่ข่อยขึ้นมาหาเลาน่ะข่อยอ่าบ่ได้เปลืองตัวนะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าข่อยเดินหน้าไปหาคนใหม่เอาใหม่จั่งซี้ ข่อยก็บ่รู้นะคะ เพราะว่าข่อยก็อ่า อ่าแบบว่ามันหลายปีแล้วนะคะทุกคนเจ็ดปีแปดปีที่ข่อยอ่าบ่ได้เฮ็ดเรื่องแบบซั้นมานะคะข่อยก็เลยอ่าคิดว่าถ้าข่อยเอากันกับไผคนอื่นไปอีก เขาก็คงจะปาข่อยคือเก่านะคะ <laughs> นั่นแหละข่อยก็เลยตัดสินใจว่า อ่าถึงอีกอย่างหนึ่ง อ่าทางครอบครัวข่อยทางเมืองไทยแม่ข่อยหรืออ้ายข่อยจั่งซี้นะคะ อ่าก็เป็นห่วงความปลอดภัยของข่อย ก็เลยอยากให้ข่อยน่ะกลับคืนมา ถ้าสมมุติว่าในขณะที่ข่อยอ่าตอนเกิดเรื่องตอนที่ข่อยจับได้ที่แรกน่ะข่อยอ่ารอเวลาจักหน่อยปรึกษาครอบครัวทางเมืองไทยข่อยคงจะบ่ได้ออกจากบ้านนะคะทุกคน แต่ในตอนนั้นน่ะคือข่อยทะเลาะกับพ่อใหญ่อย่างแรงข่อยก็เลยส่งข้อความไปหาเพื่อนที่ทำงานนะคะคนสวีเดนเพิ่นเนี่ยเขาก็เลยจัดการหาห้องให้ข่อยเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเผอิญเพิ่นได้ห้องไว้นะคะ นั่นแหละก็เลยเฮ็ดให้ข่อยฟ้าวย้ายหนีนะคะ แต่ว่าถ้าข่อยปรึกษาทางครอบครัวก่อนข่อยคงจะบ่ได้อ่าเลิกกันกับพ่อใหญ่ในตอนนั้นนะคะ นั่นแหละ อันนี้ข่อยเว้าให้ทุกคนฟังแล้วแต่จะเชื่อบ่เชื่อแต่ข่อยน่ะคิดว่าบ่มีคนเชื่อข่อยนะคะ อ่าบางคนอาจจะเห็นใจพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะว่าอ่าเพราะอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้แล้วน่ะถึงอยากที่จะนอกใจข่อย ตามจริงแล้วพ่อใหญ่ฝรั่งแฮ่งมีปัญหาเรื่องนี้ก็ข่อยนะคะทุกคน เพราะว่าเรากินยากินยาเกี่ยวกับระบบประสาทของเรานะคะ บางครั้งสองเดือนหมอก็จะเปลี่ยนยาให้เราเทื่อหนึ่งนะคะทุกคน บางครั้ง อ่ายาอ่อนนะคะบางครั้งก็ยาแฮงนะคะทุกคนนั่นแหละแล้วที่นี่อ่าอวัยวะของเราน่ะก็จะบ่บ่ทำงานนะคะทุกคนอันนี้ข้อยอยากให้ทุกคนนะมองภาพออกนะคะแล้วเราก็แก่แล้วเฒ่าแล้วนะคะทุกคนแล้วข้อยก็บ่แม่นคนที่จะเป็นคนคอเคลียหรือเป็นคนแบบว่าอ่าแบบอ่าอิหยังอ่านั่นผู้ชายนะคะคือแบบว่าข้อยน่ะจะบ่เฮ็ดแบบนั้นนะคะข้อยบ่แม่นคนข้อยบ่รู้นะคะว่าจะเริ่มต้นเฮ็ดแบบใดนะคะทุกคนถ้าผู้ชายน่ะอ่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะคะทุกคนเขาก็จะอ่าบ่ใครที่จะแบบว่าอ่าใส่ใจนะคะแต่ว่าถ้าเราน่ะไปพ้อคนอื่นนะคะอ่าที่พะเนาพะนอที่คอเคลียที่แบบแบบว่าคุยกันถูกคอแล้วที่ที่นี่อ่าข้อยสิอธิบายว่าจั่งใดแบบว่ากินใหม่จั่งซี้น่ะค่ะทุกคนนั่นแหละแล้วก็เอาอกเอาใจจั่งซี้นะคะเราอาจจะอ่ามีปฏิกิริยานะคะทุกคนแต่อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นอ่าผู้ชายน่ะมันก็ถ้ามีอ่าอ่าแนวมากระตุ้นนะคะเขาก็จะมีอารมณ์นะคะแต่ว่าข้อยน่ะเป็นประเภทที่ว่าวัยทองแล้วก็เป็นวัยหมดประจำเดือนแล้วข้อยก็อ่ารำคาญนะคะทุกคนข้อยก็บ่รู้ว่าเป็นหยังนะคะอาจจะเป็นช่วงที่ข้อยหมดประจำเดือนนั่นล่ะแล้วที่นี่พ่อใหญ่ฝรั่งก็จะเป็นคนอ่าปากหมา <laughs> เป็นคนเว้าปากหมาแล้วเฮ็ดให้เราบ่มีอ่าความคิดไปทางนั้นพร้อมนะคะอันนี้ข้อยเว้าให้ทุกคนฟังก็แล้วแต่แต่จะเชื่อหรือบ่เชื่อนะคะแต่ข้อยขอบอกว่าข้อยเว้าทุกเรื่องเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นนะคะทุกคนนั่นแหละอ่านิสัยพ่อใหญ่ฝรั่งตั้งแต่เลาน่ะอ่าเป็นหนุ่มเลาก็เคยเว้าให้ข้อยฟังนะคะว่าอ่าเลามีผู้หญิงมากมายเลยบางครั้งน่ะก็เปลี่ยนมื้อละ <laughs> มื้อละคนเลยล่ะค่ะนั่นแหละแล้วว่าอาจจะถึงร้อยหรือสองร้อยคนในชีวิตเลาที่ผ่านผู้หญิงมานะคะแล้วพอเลามาอ่าผ่าตัดนะคะทุกคนแล้วอันนั้นเลาก็เปลี่ยนไปนะคะนั่นแหละแล้วเราก็เลยแบบว่าอ่าเป็นคนนิสัยเจ้าชู้อ่ามักเว้าหวานเว้าจีบผู้หญิงอันนั้นอันนี้คันเขาเล่นด้วยก็โอเคนัดกันไปกินกาแฟอ่าแบบว่าคุยถูกใจจั่งซี้นะคะนั่นแหละแต่ว่าอ่าถามว่าเรื่องนั้นน่ะอ่าทุกมื้อนี้น่ะเลาน่ะแทบจะบ่มีนะคะบางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ้าคันว่าเลาบ่มีเลาคือไปอ่ามีกิ๊กคือจับได้ว่าเขาไปนอนนำกันจั่งซั้นจั่งซี้อันนี้น่ะข้อยก็อ่าคิดว่าเลาเลาพ้อกลิ่นใหม่นะคะทุกคนแล้วผู้หญิงอาจจะอ่าอ่าคอเคลียแล้วก็ อ่าหมายถึงว่าเฮ็ดให้เลาน่ะมีอารมณ์จั่งซี้น่ะค่ะนั่นแหละแต่เลาน่ะก็สารภาพกับข้อยนะคะว่าอ่าถึงแม้ว่าเลาน่ะจะหลงไปแบบนั้นก็จริงอยู่แต่ว่าอ่าเขาได้แต่เลาบ่ได้ว่าซั่นค่ะทุกคน <laughs> ข้อยก็คิดเอานะคะทุกคนแต่ว่าข้อยก็บ่รู้ว่าจะอธิบายจั่งใดนะคะนั่นแหละแต่ว่าเลาน่ะก็เป็นคนที่ชอบเว้าอ่าหยอกผู้หญิงนะคะคันเขาส่งข้อความอิหยังมาหาเลาจั่งซี้นะคะทุกคนเลาก็จะอ่าเขียนแบบว่าแบบคนเจ้าชู้ล่ะค่ะทุกคนนั่นแหละตามสไตล์เลานั่นล่ะแต่ตั้งแต่นี้มานี่น่ะแต่ข้อยกลับคืนมานี่น่ะแล้วก็พฤติกรรมนั้นก็คิดว่าจะบ่มีแล้วล่ะค่ะอ่าเพราะว่าเลาน่ะก็หนึ่ง เลาก็คิดถึงสภาพแวดล้อมล่ะค่ะเพราะว่าคันถ้าเกิดขึ้นอีกคือข้อยน่ะจะไปเลยแล้วก็บ่กลับคืนมาข้อยก็บอกเลาจั่งซี้นะคะแล้วเลาก็อ่าคงจะคิดพ้อสภาพตอนที่ข้อยออกจากชีวิตเลาในตอนนั้นน่ะค่ะว่าอ่าคือความลำบากในการใช้เงินใช้หยังจั่งซี้น่ะเลาน่ะต้องทุกคนตอนที่ข้อยบ่อยู่นำเลาน่ะเลาก็ประสบเป็นผู้ประสบภัย <laughs> ประสบภัยเรื่องการเงินน่ะค่ะทุกคนเพราะอ่าอ่าช่วงที่เลิกกันไปน่ะเลาบ่มีเงินอ่าพอเลาจ่ายค่าบ้านแล้วเงินค่านั้นค่านี้ก็แทบจะบ่มีเลยน่ะค่ะเลาก็ได้เงินนำข้อยที่ข้อยจ้างเลาน่ะไปอ่าอ่าโรงเรียนสอนขับรถนะคะอาทิตย์ละห้าร้อยนะคะแล้วข้อยก็ซื้อแนวอยู่แนวกินมาใส่ช่องฟรีซให้เลาอ่าซื้อให้เลาเลยนะคะทุกคนก็อาทิตย์หนึ่งก็สี่ห้าร้อยคือกันนะคะนั่นแหละบ่ว่าจะเป็นกาแฟบ่ว่าจะเป็นขนมปังนมเนยอิหยังทุกอย่างเลยนะคะทุกคนนั่นแหละอ่าแล้วทีนี้สาเหตุที่เลาน่ะอ่าได้อ่าเลิกกันกับกิ๊กนะคะก็เพราะว่าเลาไปเฮ็ดบ้านให้เขาพอเลาบ่มีเงินเลาก็เลยถามเอาเงินค่าจ้างนะคะทุกคนแล้วทีนี้อ่าเขาก็ล่อใช้เลานั่นแหละเขาก็คงสิบ่อยากได้เลาดอกทุกคนก็รู้ว่าเลาน่ะตาเดียวนะคะผู้ใดสิมาเอาถึงเฒ่าถึงตาเดียวถึงทุกข์แม่นบ่คะทุกคนนั่นแหละแต่เลาน่ะก็ไปหลงคารมเขาไปติดเขา <laughs> เพราะว่าญ้อนอยากอ่าแบบว่าคิดว่าเขาน่ะมีฐานะแล้วอาจสิคิดว่าถ้าไปเอาเขาอ่าคิดว่าเขาสิจริงใจคันแม่นอ่าเล่นตามจริงแล้วน่ะเลาก็บ่ได้คิดว่าจะเลิกกับข้อยดอกค่ะคันแม่นข้อยจับบ่ได้เลาก็คงจะบ่ได้เลิกกันนะคะแต่ว่าเลาอาจจะหลงคารมเขานะคะเพราะว่าเขาก็เป็นคนมีฐานะนะคะเขาล่อใช้เลานะคะทุกคนให้ว่าไปเฮ็ดอ่าบ้านหลังนั้นอยู่ตั้งหลายเดือนได้เงิน สามพัน ค่ะทุกคนนั่นแหละนั่นแหละคือสาเหตุที่ได้เลิกกันเขาก็เลยอ่าบอกเลานะคะเลาถามเอาเงินค่ะ <laughs> เลาถามเอาเงินค่าอั่นค่าแรงนั่นล่ะค่ะ นั่นแหละแล้วที่นี่อ่าบัดนี้ข้อยจะมาเว้าให้หมู่เจ้าฟังเรื่องเงินที่เลาน่ะยืมข้อยหมื่นหนึ่งนะคะอ่าตอนที่ข้อยเฮ็ดใบขับขี่เสร็จแล้วนะคะทุกคนข้อยก็ให้ค่าจ้างเลาอีกต่างหากเดะเป็นเงินก้อนห้าพันแล้วที่นี่เลาว่าจะยืมเงินข้อยหมื่นหนึ่งข้อยเลยว่าเออเจ้าเอาไปอั่นเงินจ้างห้าพันกับเงินกับเงินหมื่นนี่ข้อยให้แบ่งให้เจ้าก่อนห้าพันเป็นหมื่นหนึ่งแล้วอีกหมื่นหนึ่งเออแล้วอีกห้าพันจั่งค่อยเอาข้อยเลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะก็เลยว่าเออตกลงกันว่าอีกห้าพันก็จะให้เลาเป็นหมื่นห้าน่ะค่ะค่าจ้างห้าพันแล้วอีกอ่าค่ายืมอีกหมื่นหนึ่งนะคะแต่ว่าข้อยให้เลาก่อนหมื่นหนึ่งนะคะทุกคนข้อยสอบใบขับขี่วันที่ยี่สิบสี่มีนาอ่าปีเท่าใดปีปีสองสองติปีสองคือเดี๋ยวนี้ผ่านมาสองปีกว่าแล้วค่ะทุกคนนั่นแหละสองสองสองสามสองสี่แม่นบ่เออปีสองสองอะค่ะทุกคนนั่นแหละอ่าแล้วทีนี้พออั่นพออ่าได้ใบขับขี่แล้วข้อยก็เลยอ่าจะมาเฮ็ดอ่าอาหารเลี้ยงลูกหลานฉลองใบขับขี่นั่นน่ะค่ะทุกคนก็เลยมาบ้านเลานั่นแหละหลานสาวกับหลานเขยนะคะหลานชายหลานไผ่แล้วก็อ่าลูกลูกชายใหญ่นะคะอ่าตอนนั้นข้อยกำลังเฮ็ดอ่าแกงพะแนงเนื้ออยู่นะคะทุกคนก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์มานะคะข้อยคิดว่าลูกชายใหญ่เลาโทรมาอาจจะบอกว่าบ่ได้มาจั่งค่อยโทรคือใดน้อข้อยคิดในใจนะคะทุกคนแล้วทีนี้โทรมารอบแรกเลาชาร์จแบตไว้นี่แหละทุกคนไว้โต๊ะนี่แหละข้อยก็เฮ็ดอ่าแกงนั่นอยู่แล้วทีนี้ข้อยก็เลยอ่าแบบว่าข้อยก็บ่ข้อยก็บ่สนใจนะเพราะว่าข้อยบ่บ่อ่ารับโทรศัพท์เลาอยู่แล้วนะแล้วทีนี้โทรมาห้าเทื่อหกเทื่อทุกคนแล้วข้อยรู้จากนิสัยลูกหลานพ่อใหญ่ฝรั่งคันโทรมาครั้งหนึ่งคันพ่อบ่รับเขาน่ะก็จะบ่โทรอีกนะคะทุกคนเขาจะโทรมาครั้งเดียวแล้วก็สิส่งข้อความมาเท่านั้นอันนี้โทรมาห้าเทื่อหกเทื่อเจ็ดเทื่อข้อยก็เลยส่องเบิ่งทุกคนนั่นแหละข้อยก็เป็นคนนิสัยแบบนี้นะคะ <laughs> นั่นแหละข้อยก็เลยส่องเบิ่งจั่งใดค่อยว่าเป็นชื่อของหมู่ข้อยเป็นญาติข้อยนะคะทุกคนอยู่บ้านหมู่บ้านเดียวกันกับข้อยนะคะทุกคนเอาเดี๋ยวคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจั่งค่อยมาอ่าเว้าต่อในคลิปต่อไปนะคะว่า เกิดอิหยังขึ้นกับพ่อใหญ่ อ่ากับข้อยในช่วงที่ข้อยได้ใบขับขี่แล้วแล้วอ่ามาฉลองอยู่นี่นะคะนั่นแหละแล้วอ่าเงินที่เลายืมข้อยไปนะอ่าเลาเอาไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวข้อยจะมาบอกให้ทุกคนฟังนะคะมื้อนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนอ่าตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งนะคะก็สินอนตะเว็นแหน่จักหน่อยแต่ว่ามื้ออื่นก็วันหยุดนะคะวันเสาร์อาทิตย์นี้นะเฒ่าแก่ใหม่มาบริหารงานก็รู้สึกว่ากระฉับกระเฉงนะคะข้อยก็อ่าทำงานในครัวเฮ็ดอาหารเฮ็ดหยังอ่าแต่ว่าก็รู้สึกบ่เมื่อยนะคะเพราะหยังบ่ได้แล่นหน้าแล่นหลังคือเก่านะคะเพราะว่าเฒ่าแก่ใหม่เลาก็บอกว่าให้ข้อยจัดการในครัวจนว่าอ่าเรียบร้อยทุกอย่างเลยบ่ต้องห่วงเรื่องการอ่ามาเติมของข้างนอกนะคะคันเรียบร้อยในครัวแล้วก็ทำความสะอาดในครัวถ้ายังเหลือเวลาอยู่เอาอ่าก็จั่งค่อยเติมของนะคะแต่ก่อนนี่เฮ็ดงานพอเสร็จแล้วฟ้าวแล่นไปเติมเพราะว่าของมันหลายนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้อ่าถึงของจะหลายแต่เพิ่นก็บ่บ่ให้อ่าแบบว่าต้องเคลียร์ต้องรับผิดชอบในครัวให้สมบูรณ์แบบซะก่อนจั่งซี้นะคะนั่นแหละ นะคะก็เลยบ่เมื่อยปานใดนะคะทุกคนเดี๋ยวจั่งใดมื้ออื่นเรามาคุยกันต่อนะคะมื้อนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งกำลังใจมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย